ไป let's go วู้มาแล้ว มาสิมาไอ้พวกหนูนาทั้งหลายยิงเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยบึ้มโอ้โหชิบหายเกือบตายแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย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 โอ้โห อุ้ยอุ้ย เล่นของแรงเลยเรา เกือบตายครับ เพนก่อนเพนก่อนไปจึ๊บ กระทืบไป ยังไงไอ้หนูเฮ้ยโดนหลังมาหลังยังไง ซึมอืมโอ้โหเอาเลยครับจังหวะนี้ได้กระแทกเข้าไปหนึ่งทีเอาเสียบหัวซึบเรียบร้อยครับผม ขอหลุดไม่ตายครับยังลุกขึ้นมาต่อ บ้าเอ้ย ถึกจัด เฮ้ยมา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 มันหิวหิวโหย สาดเข้าหัวโอ้โหหัวโยกครับเป็นที่มาของเขาว่าหัวโยก เอาปืนพกเลยกว่า โอ้โหยิงเข้าไปอีกทีเฮ้ยมาอีกตัวนึงว่ะ โยนเข้าไป ระเบิดอืมโอ้โหจังหวะนี้ ไปเขาให้การคอไม่โดนครับ สาดเข้าไป แป๊บนึง แป๊บนึง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเออเออหลบแม่งหลบได้ไงวะงงงงตัวเองครับซึม โอเคป๊าบเตะปับเข้ากลางตัวซ้ำอีกหนึ่งทีแม่งไม่เป็นอะไรเลย ยิงอุ้ยหลบได้ครับโอ้โหจังหวะกดโดนพอดี มาดีมาดีมาดีล่อล่อล่อมันมันสาดเข้ามา ยิงเข้าไปตายสักทีไอ้ตัวนี้ก็ตามไปสิครับ เฮ้ยชิบหายมันชักกระตุกฉีดยาคลายเส้น ว้า เออเออยิงเออระเบิดระเบิดซ้ำเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าหัวเข้าหัวนี่ไงนี่ไงไม่แตกตายไหมไม่เรียบร้อยฮะ มีไหมหมดไหมหมดแล้วนะเออเหนื่อยเฮ้ย มาสิไอ้พวกผี อะไรอะไรอะไรเฮ้อะไรเฮ้บึ้มยิงแม่งเลยเออกระจุย เออยิงเข้าไป มันผีอยู่ข้างไงไม่รู้โอ้ยโอ้โหผมกำลังพูดเลยมันผีอยู่ข้าง เพนก่อน ล่อล่อล่อเขาเรียกหลอกล่อคุณแม่งปาระเบิดเว้ย เออโอ้โหมีสองตัวเหรอ ไม่ได้มาตัวเดียวสินะไม่ได้มาเล่นๆเลยใช่ไหม เออรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆทิ้งของแล้วมีค่าแล้วก็เดินจากไปซะ เฮ้ยตายด้วย เออก็บอกแล้วตายนะ กระสุนเราจะหมดแล้ว เล่นจนกระสุนหมดเลยครับ อันนี้ครับเป็นเออหมดแล้ววะหมดจริงครับ ฮึบเออยิงเข้าไปเออผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเขาตายของเขาเองครับ หมดแล้วนะ โอ้โหดูมันมาดิ ขอได้ไหมสักทีหนึ่ง อือตายไหม แม่งไม่ตายครับ ซ้ำอีกทีอื้อ เฮ้ยชึบวู้ดึงอ้าวดึงโล่ดึงโล่แล้วไม่มีโล่แล้วไงอ่ะอ่อนเลยทีนี้ขอดึงโล่หน่อย จะเป็นกัปตันมาเวลนะเว้ยแป๊บนึงขอฉีดเอ้ยกูจะฉีดยาพวกมึงเอ้ย เหวี่ยงมันไปแล้วเราหนี อุ้ยเจ็บครับเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อยฮะถึงปานกลาง วิ่งมาสุ่มสี่สุ่มห้ายิงเข้าหัว เออเฮ้ยเอา ชิบหายแม่งจะแปลงร่างแม่งก็แปลงเอาเอา งั้นก็ happy birthday ซึมเรียบร้อยครับไอตัวนี้โดนจวาบเตะเข้าให้ครับ เตะขาล่วง ยิงหัวซ้ำอีกทีอีกที น่าจะตายเลยครับเด้มาเด้ มาเด้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหโอ้โหซึ้งดิซึ้งซึ้งดิ หลบเลยผมอ่ะ อย่าอย่าข้ามมานะเว้ย อย่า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 บอกให้อย่าข้ามเฮ้ยแม่งข้ามมาซึมเรียบร้อยครับยิงเข้าหัว เอาดิยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอปืนพังอ้าวเรียบร้อยครับปืนพังเอาเสียบก่อนชิบหายแม่งแปลงร่างอือหือ อือหือ สาดเข้าไปสาดเข้าไปเออเออเออโดนไม่โดนไม่รู้ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเออไฟไหม้ ชิบหายวิ่งก่อน กระสุนจะหมดแล้ว เคแตกครับ เออหัวสั่นหัวสั่นกันทีเดียวเออเอาดิเอาดิเออเออเออเป็นที่มาของคำว่าหัวโยกเว้ยพี่หมู มาดิ ชักปืนมา อันแน่ทำเป็นโชว์ปืนเหรอโชว์ห้าวอะ ปืนพังอะนี่ไง ปืนมันไม่มีประสิทธิภาพไปซื้อมาทำไมล่ะเออ